ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ผมฟิลเองนะครับ ก็โอ้โหยังจำกันได้ไหมหายไปเป็นเดือนเลยเนาะผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ กลับมาก็จะมารีวิวตัว SHF ANYA นะครับ ก็นะครับน้องคนนี้ก็น่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะ เพราะว่าโด่งดังมาจากการที่ว่าตัวละครตัวเนี้ยกลายเป็นมีมมั่งเป็นอะไรมั่งนะครับ แล้วก็อนิเมะเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดังเอาเรื่องเลยเนาะก็นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นงาน figure จุดขยับนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นของค่าย Bandai นะครับ ตอนแรกที่เห็นภาพโปรโมทเนี่ยตัวนี้ผมนึกว่าเป็นของ Figma นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยพวก Bandai เนี่ยนานๆทีจะเห็นทำพวกเป็นแนวอนิเมะพวกอะไรงี้มาขายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Figma ทำซะส่วนใหญ่นะครับ ก็โอเคนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นของค่าย Bandai แล้วก็เป็นพวก SHF พวกอะไรเงี้ยผมค่อนข้างที่จะคาดหวังไว้สูงนะครับ เพราะว่าพวก SHF พวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะไป ถ้าเอาตามความคิดผมอะส่วนใหญ่ผมไปเห็นพวกแนวอย่างเงี้ย เกี่ยวกับพวก Masked Rider ซะส่วนใหญ่นะครับของสำหรับ Bandai ทำเนี่ย ก็นานๆทีจะเห็นเป็นพวกตัวอนิเมะนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็มา เดี๋ยวไม่พูดมากนะครับผมก็หายไปนานก็ของรีวิวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้ดูเลยนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมมาแนวธีมพวก ไม่แน่ใจนะว่าสีกล่องเนี่ยไอ้สีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสีเขียวแบบเขียวมนๆนะครับมนออกเทานะไม่แน่ใจว่าสี part นี้เขาเรียกอะไรนะครับมาแนวแถบออกเหลืองนะครับถ้าส่วนนี้นะครับตามกล่องสไตล์ Bandai เนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นกล่องมาแล้วเป็นวัสดุแบบ clear แบบให้เห็นตัว figure ข้างในนะครับว่ามี part accessory อะไรต่างๆว่าอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัว figure part หน้าแถมมาให้สี่หน้านะครับก็โอ้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นภาพตัวน้อง ANYA นะครับหน้ากล่องประมาณนี้เขียนนะครับ SHF ANYA FORGER จากเรื่อง SPYxFAMILY นะครับก็โอ้กล่องเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีไม่รู้ทำไมผมชอบกล่องมากนะครับข้างๆประมาณนี้ข้างหลังประมาณนี้ข้างหลังนะครับจะเป็นตัวอย่างของตัว figure นะครับว่าสามารถทำหน้าพวกอะไรงี้ได้ประมาณไหนประมาณนี้นะครับข้างกล่องประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะก็สำหรับตัวนี้ก็เพิ่งได้มาเนาะก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเอออันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกอันหรือเปล่านะค่ายของ SHF นะผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วพวกเกี่ยวกับพวกอนิเมะเนี่ยก็กลับมาเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าชึบ ผมไม่แน่ใจนะว่าค่ายของพวก SHF พวกอะไรเงี้ยมันไม่แถมฐานกันแล้วเหรอเพราะอะไรอย่างงี้นะเพราะเอาจริงๆคือผมก็ซื้อมาค่อนข้างหลายตัวแล้วพวกงานของบันไดนะคือมันไม่มีพวกฐานพวกอะไรแถมเลยไม่รู้ทำไมเป็นงี้นะเพราะว่า figure บางตัวเนี่ยถ้าจุดขยับไม่ดีพอเนี่ยมันมันไม่มี balance นะครับมันก็จะร่วงง่ายหน่อยนะฮะก็โอ้โหออกมาแล้วตัวน้องค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเอาจริงๆเนี่ยเอ่อจะเอาตัวไหนมาเทียบได้ไหมเนี่ยโอเคอ่าเดี๋ยวเอาเป็นตัว Figma Spider-Man นะครับ Amazing Spider-Man มาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวแม่งไม่ถึงเอวด้วยซ้ำอ่ะคือค่อนข้างเล็กนะครับตัว figure ตัวนี้นะครับด้วยความที่ว่ามันเล็กนะครับความเล็กมากับความบอบบางนะครับผมบอกเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัว figure เนี่ยค่อนข้างเล็กข้อต่ออะไรมันค่อนข้างที่จะบางนะครับผมก็แนะนำให้เล่นนะครับค่อนข้างระวังให้ระวังหน่อยนะการสกรีน part หน้าพวกอะไรเงี้ยผมถือว่าทำมาได้ดีนะคือน่ารักอ่ะนี่ครับแล้วก็ตรงเขาของน้อง ANYA ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีไอ้ไอ้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าเขานะครับเออนี่นะสกรีนใบหน้าพวกอะไรมาสวยนะคือน่ารักอ่ะนี่นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกข้อต่อคือที่ผมคิดว่ามันเป็น Figma ไงข้อต่อเนี่ยเห็นปะคือถ้าใครเล่น Figma คือจะเข้าใจนะครับว่าผมหมายถึงอะไรเพราะว่าข้อต่อเนี่ยมันออกแนวคล้ายกันนะผมย้ำนะว่าคล้ายคือมันก็ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับคือมันแค่คล้ายนะครับเพราะภาพโปรโมทที่ผมไปเห็นเนี่ยคือเพื่อนผมส่งมาให้นะแล้วก็ผมไม่รู้ไงว่าเออมันเป็นของค่ายไหนมันไม่มีข้อมูลนะครับโอเคเรามาดูพวกหน้าแล้วก็ part ต่างๆที่เขาแถมมาให้กันนะครับหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้ายิ้มแบบอ้าปากนะครับประมาณนี้นะผมอ่าโอเควางไว้แล้วก็หน้าอย่างที่สองนะครับเป็นหน้าตกใจนะครับแบบเป็นหน้ากำลังอึ้งแบบตอนอ่านใจใครได้นะครับแบบสมมุติว่าน้อง ANYA จะใช้พลังจิตไปแล้วเหมือนแบบได้ยินความในใจของใครพูดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วแบบน้องก็จะหน้าเหวอประมาณนี้แหละเออน่ารักนะแล้วก็โหหน้านี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะนี่นะครับผมเป็นหน้าตอนที่น้องแบบกำลังจะต่อยดาเมียนนะครับก็หน้านี้นะครับเป็นหน้าตอนที่น้องอยู่โรงเรียนแล้วก็จะใช้หน้านี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าเป็นหน้าแบบยิ้มแบบมีเลสไนอะไรสักอย่างยิ้มแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยแล้วก็อีกหน้านึงเออไอหน้านี้ไม่มีเลสไนมากกว่าครับก็จะเป็นหน้าแบบยิ้มแบบกำลังคิดอะไรในใจแบบวางแผนอะไรสักอย่างอยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ part มือแอบเสียดายนิดนึงนะ part มือแถมมาให้ค่อนข้างน้อยนะครับไม่รู้จะจับยังไงวะมือแม่งเล็กจัดเลยเนี่ยคือคือแม่งเล็กจริงนะก็จะเป็นมือแบแบบแบอ้าเนี่ยคือดูลำบากนิดนึงนะครับมันค่อนข้างเล็กนะเป็นมือแบอ้าแล้วก็ เล็กก็เล็กออกจากกล่องก็ยาก นี่นะ แล้วก็มือกำนะครับ โอ้ แล้วก็ที่ติดมากับตัว figure จะเป็นมือแบหลวมนะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่างที่สอง เอ๊ะ อย่างแรกนะครับที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องจุดขยับนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวน้องค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ จุดขยับอะไรมันจะขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ เงย ไม่ได้ ก้ม ไม่ค่อยได้ หมุน บิดคอ ทั้งส่วนของพวกข้อต่อของพวกเบ้าคออะไรเงี้ย ถือว่าทำมาได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะ แต่ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด เพราะว่ายังหันอะไรได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเรื่องของพวกการเงยการอะไรเงี้ย อาจทำได้ไม่ค่อยดีมากนะครับ แขน กางได้ประมาณนี้ พวกขยับอะไรได้ปกตินะครับผม ข้อศอก ประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่าขยับได้เป็นรูปตัว L นะครับ ก็ช่วงหน้าท้องไม่มีจุดขยับเนาะ ก็หมุนเอวอะไรได้ปกตินะครับ กางขามาข้างหน้าได้ ประมาณนี้ ไปข้างหลัง ประมาณนี้ เอ้ย เมื่อกี้เข้าเฟรมบอกว่า เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กางขาได้ประมาณนี้นะครับ หัวเข่า อู้ หัวเข่าอันนี้ได้เยอะอยู่นะ ทำท่าวิ่งอะไรน่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็พวกข้อเท้าอะไรได้ปกติเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวละครตัวเนี้ยเป็นเด็กใช่ไหม ข้อเท้าอ่ะมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ อย่างที่ผมบอก เรื่องที่ผมบ่นไปเมื่อกี้ที่ว่าเรื่องของอันเนี้ย ขาตั้งเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่มีขาตั้งอ่ะมันจะตั้งค่อนข้างยากนะครับ คือสมมุติเราดัดท่าอะไรสักอย่าง อ่าเนี่ย โอ้โห กูยังไม่ทันขาดคำเลย เอ้ย มันตั้งค่อนข้างยากนะครับผม อืม ไม่เป็นลมแล้วนะลูก โอเค ปึ๊บ ก็จะมีประมาณนี้ โดยส่วนตัวนะ part ที่แถมมา มันไม่ได้มีน้อย แล้วก็ไม่ได้มีเยอะจนเกินไปอ่ะ อย่างที่ผมบอกคือผมอยากได้ขาตั้งมาก คือไม่รู้เป็นห่าอะไร บันไดแม่งไม่แถมขาตั้งไม่ค่อยอะไรเลย คือมันมาเป็น figure แม่งก็มาเป็น figure จริงๆ แล้วก็อีกอย่างที่ผมค่อนข้างเสียดายนะครับ ก็คือตัวน้องชิเมล่านะครับ เป็นตัวตุ๊กตาของน้อง ANYA นะครับ คือถ้าใครเคยเห็นมันเป็นตุ๊กตาคล้ายสิงโตเนี่ย ไอตัวเนี้ย อ่ะ เออ น้อง ANYA แม่งเป็นลมไปละ อ่า นะครับ เอ่อ เนี่ยเห็นไหมไอตัวคิเมล่าตัวเนี้ยมันเป็นตุ๊กตานะ คือผมไม่รู้ว่าบันไดเนี่ยมันจะเล่นแบบนี้อีกหรือเปล่านะ เพราะว่าของบันไดมันชอบทำแบบนี้ไว้ก็คือเอา accessory ต่างๆของพวกของเล่นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยไปไว้กับอีกกล่องหนึ่งเว้ยเพื่อที่เราจะได้ซื้อไอ้กล่องนั้นเว้ยแบบให้ครบๆอ่ะผมว่าตัวนี้ผมว่าตัวตุ๊กตาคิเมล่าน่าจะมากับตัวของอ่าอ่าพ่อลอยแล้วก็แม่ยอนะครับ ก็คิดว่าน่าจะนะเออไม่แน่ใจเหมือนกันคงเพราะว่าของบันไดไม่แน่ใจว่ามันจะทำเป็นแค่ตัว ANYA ตัวเดียวหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันไม่น่าทำแค่ตัว ANYA ตัวเดียวเพราะว่าถ้าทำจริงๆอ่ะเออคือไหนๆมึงซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็น่าจะทำให้ครบทั้งครอบครัวเลยนะครับก็นะครับเออยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าให้ดูเลยเอออืมไม่ได้รีวิวมาเป็นเดือนเออมันก็ต้องมีลืมๆกันบ้างแหละนะครับเอาหน้าที่ผมชอบแล้วกันเนาะก็ลักษณะการเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็ตามมาตรฐานของพวกโมเดลอะไร figure อะไรเงี้ยต่างๆนะครับเป็นการเปลี่ยนแบบถอดตัวหน้าแล้วก็อะไรอย่างงี้ต่างๆนะครับก็ทำตามได้เลยนะเนี่ยเออน่ารักนะคือโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบน้อง ANYA อยู่แล้วไงคือมาเจออย่างนี้คือแบบโหละลายเลยนะครับเพราะว่าชอบมากโดยส่วนตัวเนี้ยเอ๊ะโดยส่วนตัวผมนะผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบน้อง ANYA นะแล้วแบบอยากเก็บนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวน้องเนี่ยตัวเล็กอย่างที่บอกนะครับมันก็เอามาเล่นกับจะว่าไงดีมันก็เอามาเล่นกับแบบพวกงาน figure แบบหนึ่งต่อสิบสองตัวอื่นๆได้อะไรเงี้ยครับแป๊บนะน้อง ANYA แม่งยืนไม่ได้อ่ะประมาณนี้ก็อย่างที่บอกครับมันเอามาเล่นกันหนึ่งต่อสิบสองตัวอื่นๆได้เนาะก็อ่าอย่างที่บอกตัว Spider-Man ผมก็ด้วยเออคือเอามาเล่นกันได้แบบได้เลยมันคู่กันนะครับเพราะว่าน้อง ANYA ในในเรื่องมันก็ขนาดตัวประมาณนี้แหละครับใกล้เคียงกันเนาะเออค่อนข้างชอบนะเอาจริงๆก็ประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวน้อง ANYA FORGER นะครับจากเรื่อง SPYxFAMILY นะครับก็สำหรับตัวนี้เอาจริงๆนะถ้าให้เต็มสิบนะครับผมให้เก้านะครับก็หักไปหนึ่งคะแนนเรื่องที่ด้วยว่ามันไม่แถมขาตั้งกับพวกของแถมเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับคือมันจะมาเยอะก็ไอ้ตรง part หน้าน้องนี่นะครับก็นะสำหรับตัวผมก็โอเคยังพอถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับยังพอว่าถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงก็กดติดตามกันไว้ได้นะครับอย่าลืมนะครับผมว่า หนึ่งพัน ผู้ติดตามเนี่ยผมมีแจกของแน่นอนครับผมก็นะครับผมสนใจอ่าดูรีวิว figure อะไรต่างๆก็นะครับ <laughs> กดติดตามได้นะครับคือเอาจริงๆคือบ้านเนี่ยของยายผมอะทำเสร็จแล้วไงก็กลับมารีวิวของอะไรได้แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปแบบถี่ๆนะครับชดเชยหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ